ทุกคนคะ ใครชอบสวมใส่ผ้าไหมบ้าง แล้วพอได้ทราบถึงราคาหลายคนก็จะบอกว่าอุ้ยทำไมราคาสูงจัง แต่ถ้าทุกคนดูขั้นตอนวิธีการที่คุณพี่ท่านนี้ทำก็จะบอกว่าไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้มาเป็นเส้นไหมเนาะ กว่าจะผ่านขั้นตอนที่พี่แกเอามาชักใยเอามาทำเป็นเส้นด้ายเนี่ยทุกคนมันต้องมีหลายวิธีเลยนะหลายขั้นตอนเลยนะ อย่างเช่นที่บ้านนี่เนาะแม่เขาเคยทำยายก็เคยทำก็คือจะมีการที่เขาเรียกว่าปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็คือปลูกต้นหม่อนหรือต้นมัลเบอรี่นี่แหละเพื่อที่จะเอาใบของเขาเนี่ยเอามาไว้เลี้ยงเจ้าตัวดักแด้เจ้าตัวดักแด้ก็จะเป็นตัวที่สร้างเส้นใยขึ้นมาเหมือนที่คุณพี่เขาสาวเส้นใยออกมานั่นแหละค่ะได้เส้นด้ายออกมาเนี่ยก็คือได้มาจากตัวฝักของดักแด้นะคะแต่ขั้นตอนนี้คุณพี่แกก็ถึงขั้นตอนที่เอามาทำประมาณว่าเอามาแช่น้ำด่างหรือน้ำอะไรสักอย่างเพื่อทำให้ตัวเส้นใยเนี่ยนุ่มขึ้นไม่แข็งกระด้างและหลังจากนั้นก็เอามาตากด้วยวิธีธรรมชาติแบบนี้ที่เห็นเนี่ยทุกคนดูดิวันเวลาผ่านไปจ้ะและแล้วก็ได้เส้นไหมเงางามออกมาแบบนี้แต่ทำยังไงดีล่ะเส้นไหมยังสีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องมันยังไม่หลากสีก็เลยเอามาทำการย้อมสีค่ะทุกคนคือจริงๆย้อมสีมันก็ถ้าเป็นสมัยโบราณก็จะมีแบบย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกไม้นะซึ่งแม่น่ะก็จะเคยสอนอย่างเช่นถ้าเป็น สีเหลืองก็จะจากเปลือกต้นยอถ้าสีแดงก็จะจากเปลือกต้นกระโดนอันนี้เราเคยลองทำด้วยตัวเองนะทุกคนคือสนุกมากและที่สำคัญใดๆคือได้สีธรรมชาติเป็นมิตรเออเป็นมิตรกับเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคุณพี่เขาย้อมสีเสร็จทุกคนก็เอาไปตากไว้ตามธรรมชาติเลยไม่มีการอบอะไรใดๆเลยเพราะฉะนั้นคุณพี่แกก็เลยฆ่าเวลาด้วยการวาดรูปน้องเหมียวเนี่ยเออสุดยอดไหมทุกคนงานแฮนด์เมดงานฝีมือคือมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความอดทนความพยายามความใส่ใจและเมียดละไมนะคะมาดูกันค่ะว่าใดๆหลังจากที่คุณพี่แกตากเส้นด้ายว่าเนี่ยแกจะมาทำอะไรต่อเอ๊ะมาเย็บผ้าอืมต้องบอกว่าคุณพี่แกครบรสเลยนะเย็บผ้าก็ได้อืมเย็บปักถักร้อยก็ได้อันนี้น่าจะเป็นแบบการขึงผ้าให้ตึงอะถ้าเป็นการปักอ่าปักเสื้อนักเรียนอะไรก็จะเป็นสะดึงกลมๆใช่ป่ะแต่อันนี้มันเป็นการ เขาเรียกว่าอ่าเป็นการวาดภาพหรือว่าสร้างภาพบนผืนผ้าใบชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมคุณพี่เขาก็เลยใช้วิธีการขึงผ้ากับไม้ค่ะทุกคนน่าจะเป็นเครื่องอะไรสักอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเลยเห็นไหมเออไอเดียดีมากเลยนะเห็นไหมพอขึงผ้าให้ตึงค่ะคุณพี่เขาก็มาทำการวาดภาพค่ะทุกคนมาดูกันค่ะว่าจะเป็นภาพอะไรอ๋อออกมาแล้วนะคะก็คือภาพน้องเหมียวของคุณพี่แกนั่นเองหืมเธอวาดได้สวยงามมากอ่ะอ่ะในที่สุดเส้นด้ายเส้นไหมของฉันก็แห้งสักทีนึงแหม แกใช้เวลาได้คุ้มค่าจริงๆนะคะอืมเห็นไหมได้สีสันสวยงามนอกจากสีขาว ก็ยังได้สีเหลืองสีส้มสีแดงนู่นนี่นั่นมานะคะซึ่งคุณพี่แกก็เอามาใช้ปักนั่นเองค่ะตอนแรกนึกว่าจะเอามาทอเป็นผ้าไหมมัดหมี่เหมือนชาวไทยซะอีกใช่ไหมโอ้โหเธอได้ได้ปักสวยมากอะเหมือนของจริงมากอะคือเขาเรียกแบบปักสามมิติไหมแบบเนี้ยอืมวันเวลาผ่านไปเองแล้วจ้ะไม่รู้ว่าใช้เวลาหลายวันหลายเพลาแค่ไหนแต่ใดๆก็คือมันผ่านไปแล้วผ่านไปอีกดูดิแต่สวยมากอะเธอเหมือนของจริงมากเลยเนาะโอ้โห รังสรรค์ออกมาได้สวยงามสุดๆ อือหือ ดูดิ แล้วคุณพี่แกทำเป็นอะไรเนี่ย เป็นเหมือนกับกรอบรูปอะเนาะ แต่เป็นกรอบรูปใสๆอะเงายังกับกระจกอะทุกคน อู้เลิศมากอะเธอ สวย สวยจริงๆ อืม ลอง ลอง เอ่อ ลองคิดสิว่าถ้าให้แบบประมูลราคา พวกเธอคิดว่าราคาควรจะเป็นเท่าไหร่ดีกับ ความทุ่มเทกับระยะเวลาที่คุณพี่เขาทุ่มทุนสร้าง น่าจะทำเป็นเดือนๆ บางทีอาจจะเป็นปีหรือเปล่า เออ กว่าจะได้มา